โอเคนะครับผมก็ สวัสดีนะครับผม วันนี้เราอยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมโปเกมอนนะครับ Master EX นะฮะก็เป็นเกมโปเกมอนมือถือนะครับ เป็นสไตล์รูปแบบแนวตั้งนะครับผมเดี๋ยวนี้เรามารีวิวเกมกันนะครับ อันนี้โหลดได้ใน Play Store ไทยเลยพิมพ์ชื่อเกมไปก็เจอแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็นานๆทีนะฮะเราจะเจอเกมโปเกมอนที่เป็นแนวตั้งบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดนะครับด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยว่ากราฟิกค่อนข้างดีนะครับผมตรงนี้ นี่ครับ Pokemon Master EX นะครับผมไป เดี๋ยวก็เข้าไปเลยนะ รอสักครู่นะครับมันดาวน์โหลดอยู่ พอเราเข้ามานะครับ หน้าต่างด้านในครับจะเจอกับ ชิเงรุก่อนเลยนะฮะเขาก็จะมาทักทายเรานะครับ เราคุยไปนะฮะ ในเกมเนี่ยเขาจะชื่อว่า Blue นะ ดูฉากกันหน่อยนึงนะฮะ ผมมีปัญหาเชื่อมต่อเน็ตนิดนึงนะฮะ มาถึงก็ให้ทำการ battle ก่อนเลยนะครับ โอ้โหเจอกับจตุรเทพนะครับผม ก็เป็นการต่อสู้3ต่อ3นะครับ เราจะบังคับตรงกลางนะครับ เราสามารถเลือก skill ได้นะครับ นะผมบอกกราฟิกค่อนข้างดีนะฮะเลือกเป็น Air Cutter ครับ นี่รอนะครับใช้ Heat Wave ครับ โอ้ลิสตอนเหรอเราใช้ อ๋อเมื่อกี้เราบังคับเป็นตัวพีเจียนนะ โอ้โหโดนครับ damage กลุ่มต่อมา Iron Tail ครับน่าจะเป็นตัว EV นะ เฮ้ยเราได้บังคับ EV ด้วยนะ โอเค
One is a mystery.
โอ้โห ใช้ potion ครับเขาจะสอนเราใช้ยานะ นี่ครับเราก็เลือกเลยเฮ้ยเล่นง่ายอยู่นะ ภาพสวยอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้เป็น จตุรเทพ ทางด้านโปเกมอนมังกรนะ โอ้โหจะตายแล้วครับ เอาไงดีเอาไงดี ใช้ Blast Burn นี่ไงโดนไปดีเมตากรอสครับไดกิตายเลยครับจตุรเทพเหลือต้นเดียวนะ นี่ครับ อย่าบอกนะ Mega Evolution ใช่ไหมโอ้ Mega ครับโอ้โห ก็มีระบบ Mega Evolution ด้วยนะฮะ มาแล้วครับ ภาพสวยนะ เหมือนดูอนิเมะเรียบร้อยชนะเลยนะ โอ้โห ดากอนไนท์นี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ภาพสวยนะ ใช้ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ ก็ มาถึงก็เปิดฟีเจอร์เกมมาด้วยการ battle กับจตุรเทพเลยนะฮะ ก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะครับ กราฟิกสวยมากๆนะฮะ เป็นเกมมือถือแนวตั้งด้วย บังคับแล้วก็เล่นง่ายมากๆตรงนี้ อ่ะ โอเค เราก็มาคุยกับชิงเอรุต่อนะครับ หรือบลูนั่นเอง อ่ะ ต่อมาครับก็จะให้เราทำการ ตกแต่งนะครับ ตัวละครกันนะครับผม ต่อมาครับระบบถัดไปนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันต่อนะตรงนี้ อ่ะเข้าอีกฉากแล้วครับ นี่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ โอ้ นี่เจอคุณจอยนะ อารมณ์เหมือนเล่นโปเกมอนโกนะ อ่ะกดไปที่ทิซ่านะครับ นี่
Yes?
Hello nice to meet you นะครับ นี่ให้โปเกเด็กเรานะครับ เป็น เขาเรียกว่าโพลีโฟนนะ ในเกมนะ แต่ มันคือ
I wish you luck.
โปเกเด็กแหละนะฮะ
I understand.
โปเกเด็กโรตอม อ้าว เจอทาเคชิกับคาซึมิด้วยนะครับ ในเกมจะชื่อว่าบล็อกนะ
Yeah?
คาซึมิจะเป็นชื่อมิทรี ก็เป็นเพื่อนเรานะ ถ้าในการ์ตูนคือเป็นเพื่อนเรา นี่มาแล้ว ครับ
Have you heard of the Kanto gym leader they call the Tomboyish Mermaid?
นี่ครับ
That's me!
คาซึมิเนี่ยเขาจะคู่กันกับซามี่นะครับ ส่วนนี้น่าจะคู่อีวาร์ก ใช่หรือไม่ แน่นอน
I'm a gym leader. When it comes to rock hard, all right.
เป็นหัวหน้ายิมธาตุหินกับธาตุน้ำนะครับ อ่ะโอเค ถัดไปนะครับผม อ่ะก็ไปกันต่อครับ อ่ะเจอศาสตราจารย์นะครับ คุยไปเลยครับ
Pardon?
อ่ะให้ไข่เราให้เราเลือกนะ3ตัว โปเกมอนเริ่มต้นครับเจน1นะ เดี๋ยวผมเลือกเป็นลิซาดอนแล้วกัน เจ้าเก่าจัดไป โปเกมอนเริ่มต้นนะ เมื่อกี้เราบังคับโปเกมอนคนอื่นเขานะฮะ อ่ะมา ก็เป็นเกมมือถือแนวตั้งภาพสวยนะ ปกติเกมมือถือแนวตั้งถ้าไม่นับโปเกมอนโกภาพจะไม่ค่อยสวยมาก อ่ะกดไปที่ Expo นะครับผม ก็เข้ามาสู่นะครับฉากนะครับในส่วนของหน้าต่างเนื้อเรื่องเรานะครับมันก็จะมีส่วนของ Main Story คือเนื้อเรื่องหลักนะมีระบบ Co-op ด้วยแต่ว่ายังปลดล็อกอยู่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนแล้วเล่นเป็น Single Player ก่อนแล้วกัน ระบบเกมจะให้เราใช้ Main Story นะครับนี่ครับมันก็จะมีเนื้อหานะ มีหลายอย่างเลยแต่มันอันที่มันล็อกอยู่ก็ต้องรอเลเวลนะครับ30ถึงจะปลดได้ เราเล่นอันบนก่อนนะครับ นี่ เห็นปะก็ปลดล็อก character นะครับตัวละครใหม่นี่ครับ ก็เริ่มเดินทางใหม่นะครับ ไปที่Central City นะครับ เป็นภารกิจที่ 1 มันก็จะมีพวกไอเทมแจกด้วยนะครับ ตอนนี้พลังกายนะครับเลเวล1นะครับมีพลังกายอยู่ที่40 หน่วย นะครับในการเล่นผจญภัยด่านต่างๆเนาะ มาแล้วนะครับ ฉากนี้เมืองโอ้โหเหมือนการ์ตูนเลย ก็เจอคาซึมิ เนี่ย auto ได้นะครับ ว้าว เฮ้ยเจอชิโรน่านะครับ เจอชิโรน่านะ เอาครับเจอเทรนเนอร์ โปเกมอนมีหลาย gen มากนะครับ เอาละครับมาถึงก็เจอท้าดวลเลยเหรอมาครับ นี่ครับภารกิจครับชนะได้ ไอเทมกับเพชรนะ ชาร์มเดอร์เอครับเดี๋ยวฟักไข่ออกมาก่อน โอเค มา กดไปที่ Public Noise Sand ก็ไปที่ Go นะครับนี่คือตัวละครเรานะครับอยู่ตรงกลางนะ เราจะบังคับได้แค่ตัวละครเราเนาะ แต่ก็จะมีเพื่อนเล่นอีก2คนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ มาแล้วนะครับ อันนี้ตัวละครเหมือนเจน7นะอโรล่าเนาะ มาครับ ท้าดวลแล้วนะครับมาเลย เดี๋ยวดูว่าเราบังคับตัวไหนนะแต่เมื่อกี้เหมือนจะเป็นบังคับตัวกลาง ตรงข้ามเขาจะมี3ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Battle Wave แรก ภาพสวยนะผมว่าใช้ได้เลย มาแล้วเอ้ยเราบังคับปิกาจูใช่ไหมเนี่ยตรงกลาง3 ต่อ 3นะครับเราเริ่มกันเลยนะครับ เราเลือก Thunder Shock Thunder Blow มันให้เราใช้ Thunder Shock ก่อนนะครับ นี่ครับโดนไปดิ Thunder Shock ก็ติดอัมพาตนิดนึงนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าแถบเวลานะครับกดตรงนี้ครับ กดไปที่ Rock Throw Evac โอเคตอนนี้เรายังได้บังคับทุกตัวนะครับ1ใน3คน ต่อไปเราจะไปบังคับ Starmie ต่อ โอ้โดนครับโดนซูแบตเล่นนะครับเฮ้ยแต่ภาพแนวตั้งก็สวยดีนะภาพใช้ได้เลย ลายเส้นภาพอาจจะเหมือนโปเกมอน XY นะครับผม มันจะเป็นภาพลักษณะว่าเหมือนกึ่งๆ Nintendo 3DS ไป Nintendo Switch อะนะครับภาพใช้ได้อยู่ ผมใช้ Thunder Blow นะฮะ โดนแน่ๆบอกแค่นี้เลย บาย มันเป็นโปเกมอนธาตุบินด้วยนะครับ มันแพ้ไฟฟ้าอยู่แล้ว ชนะนะครับผมแค่นี้เองนะครับโอ้สุดยอดนะฮะ ชนะไปเลยนะครับ เล่นง่ายอยู่นะคือCombat Time Battle นะครับมันจะเป็นการเลือก skill เหมือนพวกเกมโปเกมอนเนื้อเรื่องนะครับที่เราเคยเล่นในพวก ตระกูล Nintendo เนาะ แต่มันมีระบบ co-op ด้วยหลายอย่าง มีคนหนึ่งเว้ย อันนี้จะเป็น wave 2นะครับเมื่อกี้มันเป็น 1-2 ใช่ไหม สู้กับผู้ชายบ้างครับ มา เฮ้ย นี่ครับโอ้ยมันมีตัวนั้นมันเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับหัวเขียว
Let's go.
โอ้โปเกมอนเหมือนจะมีถึง Gen 5 Gen 6 เลยเนี่ย มาเลยครับรออะไรอ่ะ วันนี้มันจะมีแถบ Weakness มันจะบอกครับว่าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแพ้ทางอะไรบ้างครับ Weakness ก็คืออ่อนแรงก็คือแพ้ทางนะอย่างชิซูบุเตะฝั่งนู้นก็แพ้น้ำใช่ไหมครับอย่างไอตัวตรงกลางเนี่ยแพ้หินนะครับตัวขวาสุดเนี่ยมาริวเนี่ยมันแพ้ไฟฟ้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกโจมตีให้ดี เราก็เลือกในส่วนของ Thunder นะครับไปที่ตรงนี้ ตีเข้าไปที่ Weakness ตัวนี้ นะครับ นี่เราตีไปนะครับประมาณนี้ ตัวนี้มันแพ้ทางไงมันแพ้ทางโปเกมอนไฟฟ้าก็เรียบร้อย
So uncool.
ส่วนโปเกมอนน้ำเนี่ยให้เราโปเกมอนหินให้เราตีตรงกลาง อันนี้เขาจะสอนเรื่องการแพ้ทางชนะธาตุอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นปะเราท่าหินนะโจมตีตัวกลางนะครับ Rock Throw นี่แค่นี้เองแล้วก็สุดท้ายเอาสตาร์มี่เนี่ยตีนะครับ สุดท้ายใช้ Bubble Beam นะครับใส่เจ้าชิซูบุเตะสตาร์มี่จะตายละเดี๋ยวโดนครับนี่เรียบร้อยปืนใหญ่น้ำแค่นี้เองนะครับง่ายๆก็การแพ้ธาตุชนะธาตุนี่คือเป็นเรื่อง basic อยู่แล้วนะครับ
I went wrong?
เรียบร้อยชนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการสอน basic การเล่นอย่างง่ายๆนะฮะ กดข้ามได้เลยครับไม่ดู cutscene ละ ผ่านนะครับผมแค่นี้เอง เลเวลขึ้นแล้วนะครับผม โอ้เลเวล7แล้วเหรอนี่ครับนี่คือค่าพลังของเราที่เราได้รับนะฮะ นี่เลเวล7ทุกคนเลยนะครับผม
Pokemon to thank for this.
โอเค นี่ครับการผ่านครั้งแรกก็จะได้ item ตามนี้เลยนะฮะ นี่ Charmander Egg ครับ ยังครับไข่ยังไม่ฟักนะ โอเค มาแล้วครับ มาถึงครับก็ไปเนื้อหาถัดไปครับ ก็ไปเป็นเนื้อหาของชิโรนาและโรซาตรงนี้นะครับ จริงๆมันมี main story ให้เราเล่นนะครับ เราสามารถกดตาม quest เขาได้เลยนะครับ ผมกดข้าม cutscene ได้เลยนะครับ คือเราจะดูหรือเราไม่ดูก็ได้นะ ก็ให้เราสู้ต่อนะครับ นี่จะเต็มหลอดแล้วนะครับฮิโตคังเงะผมจะฟักไข่แล้ว เราก็ต้องกด next ไว้เรื่อยๆครับ ใกล้ละใกล้จะได้ฟักแล้วนะครับ นิดเดียว ต่อมาครับให้เรา สู้กับโรซาตรงนี้นะฮะ ชนะได้เพชรด้วย ก็ go เลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการต่อสู้อย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็ทุกคนน่าจะรู้วิธีการเล่นแล้วล่ะง่ายๆคร่าวๆด้วยนะครับผมไม่ยาก ลุยกันเลยนะครับ ต้องดูว่าเขาจะเอาตัวอะไรออกมาสู้กับเราบ้างนะ
Time for a battle.
โอ้ฉากสวยด้วยครับเขามี เพื่อน2คน โอ้สบายครับ มาจริงๆเรากดข้ามไปได้เลยก็ได้นะเมื่อกี้ลืมดู ไปครับ นี่เราเลือกเป็นเจ้านกนะเราใช้ท่า Thunder ครับ เมื่อกี้ระบบเกมครับเขาจะให้เราใช้ move พิเศษนะครับอยู่ตรงกลาง คล้ายๆเหมือน Ultimate อะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู นี่ครับกด Ultimate ตรงกลางเดี๋ยวถึง turn ผมก่อน นี่ครับ เขาดาวนะเหลืออีก2 turn นะ อุ้ยโดนครับ เหลืออีก2 turn เหลืออีก2 turn รอมันเขาดาวก่อนนับถอยหลัง มาแล้วโอ้มันใช้ skill เลยวะเนี่ย โอ้กราฟิกเท่อะโอ้โหมันใช้ โอ้โห กราฟิกสวยนะครับ นี่ โอ้โหโดนเลยครับโดนกลุ่มด้วยนะ นี่อ่ะโยนหินใส่ มาแล้วครับ ulti มาแล้วนะครับผมมา ขอบ้างครับ ปิกาชูครับ นี่ โอ้โห700โอ้โหเดี๋ยวดูตัวอื่นบ้างเนี่ย อ๋อมันเขาดาวรวมไง เราไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกตัวนะเนี่ย มาครับโดน ตีไม่เข้านะโอ้เรียบร้อยครับ ผ่านนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆ โอเค ผ่านครับเลเวล9แล้วนะครับ
I'm even more.
I really have my cute Pokemon to thank for this.
โอเค ได้ของรางวัลกันเป็นถ้วนหน้านะครับผมตรงนี้ อันนี้เป็นบัตรสคริปต์หมายถึงเป็นบัตรที่เอาไว้ใช้กวาด แล้วครับมาแล้ว ฟักไข่ฟักไข่ ออกมาเป็นตัว ฮิโตคาเงะนะครับผมที่เราเลือกไว้ไงนะฮะ ก็ตั้งชื่อเอาชื่อนี้แหละนะฮะ โอเคเรียบร้อยดีนะครับผม ได้เบอร์รี่ทาร์ตมา1ชิ้น เอาครับผมนี่เป็น ฮิโตคาเงะ3ดาวนะครับผม โคตรเท่นะครับตอนนี้เราก็มีโปเกมอนแล้ว1ตัวครับระบบเขาจะสอนเราเรื่องระบบ shop นะฮะก็คือร้านค้านะฮะ ก็มีร้านค้าให้เราเลือกครับไปดูกันหน่อยนึง โอ้มีหลายอย่างมากเลยนะ ระบบโอเคอยู่นะ นี่ครับกดซิงค์เลย นี่ ว้า ทันสมัยโคตรกดลากมาซึบลงทะเบียน โอ้ไฮเทคมากครับผม นี่โอ้โหดูแอนิเมชันสุดๆอะผมให้ดูเลยนะแอนิเมชัน <laughs> สิงแล้วครับข้อมูลนะโอเค มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ gym leader ครับ
Hey, I'm Blue.
โอ้ยตัวละครอ๋อเมื่อกี้
Strong trainer. I just have to battle them.
อ๋ออยู่ก่อน
Nice to meet you.
อ๋อเมื่อกี้เป็นเหมือนกาชาครับ ก็ได้ เก่งไม่ใช่เลย ชิงไงรู้กับพีจอร์ดมาครับ โอ้ได้ตัวละครใหม่นะครับผม โอเค next ไปครับ อ๋อมีการอัปเกรดได้ด้วยนะ โอเค โอเคก็เดี๋ยวมาปิดท้ายนะครับกันที่ สุ่มกาชานะครับถามว่าเข้าตรงไหนครับเข้าตรงนี้นะฮะ นี่ครับจะเขียนว่าสเกลตรงนี้นะครับเราก็กดเข้ามาได้นะฮะ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 8,000 กว่านะฮะมีตรงมีตั๋วอะไรครบเลยนะเมื่อกี้เรากดรับมาของลืมเลยนะครับผม ก็จะมีแบบใช้เพชร300นะครับแล้วก็ใช้เพชร3,300แล้วก็มีแบบว่า limit ต่อวันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน ลบ100เหรอ ผมสุ่มแบบนี่ไงแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะ อ๋อนี่คือ item นะครับที่เราได้มา เดี๋ยวเราจัดเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ ก็อันนี้จะเป็นตัวละครนะครับก็จะเป็นเลสนะครับร่างแชมเปี้ยนนะครับที่จะมีฟรีเซอร์นะครับเป็นโปเกมอนคู่ใจนะครับคู่กายนะ จัดมานะครับบอ สิงไปเลย11รอบ เสียบกาชาลงมาครับ จัดมากันสักหน่อยนึง แหมภาพสวยมากครับ แอนิเมชันนี่สุดยอดเลยนะครับ มาได้ตัวอะไร ออกมาเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้
I'm Olivia,
โอ้ได้โอลิเวียกับลูกาลูกันนะครับผม
the ruler of Gala Island. For your hardest Pokemon battle yet.
เฮ้ย
Hey, I'm Roxy.
อันนี้มันไอ้นั่นนี่หว่า
Friends in my band or battle, I'll always give it my all.
หัวหน้ายิม
Hey, I'm Bronny,
เอ้ยนี่ก็หัวหน้ายิม
Wave in training and the leader of Dewford City.
เฮ้ยเหมือนกันเลย
Arlen, man of the city.
ตัวที่ 4ครับ
We should totally go for a swim some.
ตัวที่5
I am Winona, a gym leader.
โอ้โห
I am known as the bird Pokemon user who soars through.
ตัวที่6โอ้ย3 ตัวหนึ่ง
Training wasn't for nothing.
โอเคเฮ้ยมาแล้ว
Hello, my name's Cheryl. I'm a Pokemon trainer.
เชอ รี่
It's my...
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยบอสผู้เฒ่าเต่า ไอ้ผู้เฒ่าเต่า
The hot-headed quiz
ไอ้บอสของไอ้นั่นไงหัวหน้ายิมเจน1อ่ะที่เป็นที่มันสู้กันในลาวา โอ้โห
Hi, I'm Candace, the gym leader of
ได้ตัวหัวหน้ายิมล้วนๆเลยครับ
I'll show you.
นี่อันนี้หัวหน้ายิมธาตุพิษ
Queen, I live in...
โอ้
I focused really hard and got stronger.
โอเค สุดยอด นี่ครับได้มาแล้วนะครับทั้งหมด11ตัวนะครับผม เฮ้ยโอเคเลยนะ ก็มีดาวเต็มเลยก็มีลูกาลูกันนะ มี5ดาวนะครับตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็4ดาวนะครับ2ตัวนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก3ดาวนะฮะแล้วจะมีเหรียญตรงนี้1อันเนาะตรงนี้ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ